สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหร หลังจากเราได้สลับไปคุยกันเรื่องมาตรฐานของดาวมาสองตอน ในตอนนี้เราก็จะกลับมาคุยกันต่อถึงเรื่องเทคนิคการอ่านดวงชะตา คุยกันถึงเทคนิคการอ่านแบบที่เรียกว่าหลักการเดินตามดาว ซึ่งจะเป็นอย่างไรผู้สนใจสามารถติดตามกันได้เลยนะครับ ในตอนที่ผ่านๆมา ก็ได้เรียนรู้พื้นฐานในด้านโหราศาสตร์กันมาหลายเรื่องแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญคือ ท่านจะต้องหมั่นทบทวนเนื้อหาที่สำคัญสำคัญให้แม่นยำ เพราะจะต้องนำมาใช้ในการพยากรณ์ดวงชะตา ที่จะต้องอ่านกันต่อไป อย่างในตอนนี้ จะเป็นการอ่านดาวในดวงชะตาด้วยเทคนิคที่เรียกว่าการเดินตามดาว ซึ่งผู้ที่จะอ่านดาวในดวงชะตาด้วยเทคนิคลักษณะนี้ได้ สิ่งที่ผู้สนใจต้องแม่นยำให้มาก คือเรื่องมาตรฐานของดาวต่างๆ แบบต่างๆที่เคยคุยกันมาแล้วนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราจะศึกษาเรื่องการอ่านดาวให้ลึกลงไปมากกว่าการอ่านดาวตนุลักษ์ตามที่เคยยกตัวอย่างมาให้ศึกษากันในตอนที่ผ่านๆมาแล้ว โดยการใช้เทคนิคการอ่านดาวแบบที่เรียกว่าการเดินตามดาว การอ่านดวงชะตาด้วยวิธีการเดินตามดาวนี้ก็เป็นหลักการพื้นฐานที่ช่วยให้ท่านที่สนใจด้านโหราศาสตร์ไทย สามารถอ่านดวงชะตาแล้วพยากรณ์ดวงชะตานั้นได้โดยไม่ยากนัก วิธีการเดินตามดาวจะใช้สองรูปแบบผสมกันนะครับ รูปแบบแรกคือรูปแบบของการผสมภพ เป็นการนำภพผสมกับภพ โดยใช้ดาวเจ้าเรือนภพนั้นเป็นตัวเชื่อม และติดตามดาวที่เป็นเกษตรเจ้าเรือนของภพนั้นไปเรื่อยๆนะครับ และนำความหมายจากการผสมภพนั้นมาอ่านเป็นคำพยากรณ์ โดยผู้ที่พยากรณ์อยากทราบเรื่องอะไรในดวงชะตาก็อ่านจากภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น รูปแบบที่สองเป็นรูปแบบของการผสมดาว เป็นการนำความหมายของดาวตั้งแต่สองดวงขึ้นไปมาผสมกันทำให้ได้ความหมายของดาวที่สถิตอยู่ร่วมกัน แปลความหมายนั้นออกมาเป็นคำพยากรณ์ให้ดวงชะตานั้นๆ ลองพิจารณาจากตัวอย่างแรกที่ยกมานะครับ ในกรณีที่เราอยากทราบเรื่องครรลองชีวิตของเจ้าชะตา เราก็จะไปเริ่มต้นจากการอ่านภพที่แสดงถึงครรลองชีวิตหรือตัวตนของเจ้าชะตา ก็คือจากการอ่านที่ภพตนุก่อน ตัวอย่างแรกเจ้าชะตาก็มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลเป็นแม่ธาตุลม มีดาวศุกร์เป็นดาวตนุลักษ์ แต่ไปสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกภพกดุมภะ เราจะอ่านดาวลักษณะนี้ว่าตนุกดุมภะ เจ้าชะตามีดาวตนุลักษ์สถิตภพกดุมภะ ครรลองชีวิตก็จะผูกพันอยู่กับเรื่องการเงิน เจ้าชะตาจะรู้สึกว่าเรื่องการเงินจะเป็นเรื่องที่สำคัญของชีวิต หากท่านพิจารณาให้ดีจะเห็นว่าดาวศุกร์ที่เป็นดาวตนุรักษ์ไปสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกภพกระดุมพระนั้นได้มาตรฐานเป็นดาวปรักเกษตร การที่ดาวเป็นประ แสดงว่า เจ้าชะตามีความไม่มั่นคงทางการเงิน หรือเรียกได้ว่ามีความเสื่อมทางการเงินอยู่ในพื้นดวงชะตา ถ้าเราต้องการรู้ว่าเพราะอะไรเจ้าชะตาจึงมีความเสื่อมในดวงชะตาด้านการเงิน ถ้าท่านอ่านคำพยากรณ์ได้เพียงเท่านี้ก็จะไม่ทราบว่าเจ้าชะตาใช้จ่ายสิ้นเปลืองด้วยเรื่องอะไร หรือสาเหตุอะไรที่ทำให้เจ้าชะตา จำเป็นต้องควักกระเป๋าแบบง่ายๆ ในทางโหราศาสตร์จะใช้การพยากรณ์โดยหลักการเดินตามดาวเป็นจังหวะไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าจังหวะแรกจะเป็นการอ่านจากดาวตนุรักษ์โดยการเดินตามดาวตนุรักษ์มายังภพที่ดาวตนุรักษ์สถิตอยู่ ยังจำได้นะครับ ที่ตอนแรกได้กล่าวถึงว่าเราจะใช้ดาวเป็นตัวเชื่อมนะครับ เราเดินตามดาวตนุรักษ์ที่มาสถิตอยู่ก็คือภพกระดุมพระจากตัวอย่างที่หนึ่งนะครับที่ยกมาเมื่อท่านต้องการทราบว่าอะไรเป็นตัวการทำให้เจ้าชะตาเสื่อมในเรื่องการเงิน ก็คือการอ่านต่อไปตามเส้นทางของดาวว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ คือดาวอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพกระดุมพระในราศีพิจิก ที่ดาวตนุรักษ์ไปสถิตอยู่นั้นไปสถิตอยู่ที่ภพใดนั่นเอง เราลองดูต่อในตัวอย่าง ดวงชะตาที่สองที่ยกมานะครับ ในตัวอย่างที่สองทางด้านโหราศาสตร์ก็จะอ่านว่าตนุกระดุมพระกระดุมพระ เป็นการอ่านดวงชะตาตามหลักการเดินตามดาวไปเป็นจังหวะจังหวะแรกดาวตนุรักษ์ไปสถิตที่ภพกระดุมพระซึ่งดาวตนุรักษ์ได้ตำแหน่งเป็นปรักเกษตร จังหวะที่สองดาวกระดุมพระสถิตที่ภพกระดุมพระเอง แสดงว่าดาวกระดุมพระ ได้ตำแหน่งเกษตร เมื่ออ่านตามหลักการเดินตามดาวที่ว่าตนุ กระดุมพระกระดุมพระท่านก็จะทราบได้ว่า ดาวกระดุมพระของเจ้าชะตา มั่นคงเพราะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ท่านสามารถอ่านคำพยากรณ์ได้ว่าถึงแม้เจ้าชะตาจะใช้จ่ายเงินแบบสุรุ่ยสุร่าย แต่เจ้าชะตาก็ไม่ได้ลำบากแต่อย่างไร เพราะถึงอย่างไรเจ้าชะตาก็มีเงินให้จับจ่ายใช้สอยแน่นอนเรียกว่าเจ้าชะตาฟุ่มเฟือยอย่างไรก็ไม่ทำให้เจ้าชะตานั้นต้องลำบากแต่อย่างใด เพื่อให้ท่านได้เข้าใจหลักการอ่านได้ดีขึ้นนะครับ ลองมาดูตัวอย่างถัดไปนะครับ ในตัวอย่างที่สามโครงสร้างของดวงชะตาก็จะอ่านว่าตนุกดุมภะอลิ ท่านสามารถพยากรณ์ได้ว่า เจ้าชะตาจะมีความเสื่อมหรือความไม่ค่อยจะมั่นคงในด้านการเงิน เนื่องจากต้องผจญกับปัญหาอุปสรรค ศัตรูหรือการเจ็บไข้ได้ป่วยทำให้มีหนี้สินที่ ไม่สามารถชดใช้ได้ จากตัวอย่างที่ยกมาทั้งสามตัวอย่างนะครับ เป็นคำพยากรณ์แบบง่ายๆเพื่อให้ท่านได้เข้าใจหลักในการอ่านดาวเท่านั้น ท่านสามารถฝึกทบทวนขยายความการพยากรณ์จากสิ่งที่ได้ศึกษาไป ในตอนที่ผ่านๆมาเช่น เพิ่มเติมเรื่องของราศีที่ลัคนาสถิตอยู่ เรื่องราศีธาตุเรื่องคุณสมบัติของดาวเป็นต้น ท่านก็จะมีเรื่องราวและมีความชำนาญในการพยากรณ์ดวงชะตา มากขึ้นเองนะครับ หากท่านต้องการอ่านดวงชะตาในเรื่องอื่นๆท่านก็สามารถใช้หลักการอ่านดาวตามแบบเดียวกันก็สามารถพยากรณ์ออกมาได้ไม่ยากนัก เช่นถ้าท่านต้องการทราบว่าเรื่องการงานของดวงชะตาในตัวอย่างที่สี่เป็นอย่างไร ท่านลองดูในดวงชะตาตามตัวอย่างที่สี่นะครับ จากตัวอย่างสามารถอ่านดวงชะตาในเรื่องการงานออกมาได้ว่า กัมมะตะนุสุภะ เมื่อท่านเริ่มต้นการเดินตามดาวจะพบว่า พบกัมมะอยู่ที่ราศีพฤษภโดยมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ มาสถิตกุมลัคนาที่ราศีสิงห์ภพตนุ เมื่อท่านเดินตามดาวตนุรักษ์ไปจะพบว่าในดวงชะตานี้ดาวตนุรักษ์ไปสถิตที่ราศีเมษภพสุภะตามที่ท่านอ่านโครงสร้างดวงชะตานี้ในเรื่องการงานออกมาว่ากัมมะตนุสุภะนั่นเอง เมื่ออ่านโครงสร้างได้แล้วนะครับ ท่านก็นำโครงสร้างนั้นมาแปรรูปเป็นคำพยากรณ์ออกมาโดยใช้ความรู้ที่ท่านได้ศึกษาจากรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรในตอนที่ผ่านๆมาแล้วทั้งสิบสองตอน ทบทวนและสรุปออกมาเป็นคำพยากรณ์ได้โดยง่าย ในที่นี้จะยกตัวอย่างเป็นคำพยากรณ์แบบง่ายๆสั้นๆนะครับว่าเจ้าชะตานี้ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในด้านการงาน การงานของเจ้าชะตา ก็จะมีความมั่นคงและจะสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับเจ้าชะตาเอง และเจ้าชะตาจะได้รับการยกย่องมีเกียรติยศที่สูงส่ง การงานกับเจ้าชะตาจะส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองซึ่งกันและกัน ท่านสามารถพยากรณ์ได้ในลักษณะแบบนี้เมื่อตามดูจากดาวตนุรักษ์คือพระอาทิตย์นะครับหรือว่าเลขหนึ่งไทย ท่านจะเห็นว่าถ้าท่านแม่นยำในมาตรฐานก็จะรู้ว่าพระอาทิตย์ หรือเลขหนึ่งไทยได้มาตรฐานอุดหรือสูงส่งที่ราศีเมษ และดาวศุกร์หรือเลขหกไทยนะครับมาสถิตที่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นเรือนของพระอาทิตย์ และ พระอาทิตย์กับดาวศุกร์ก็เป็นดาวคู่สมพลกันอีกด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าท่านสนใจในเรื่องอื่นๆหรือภพอื่นๆก็สามารถใช้หลักการเดียวกันนี้เอง ในการพยากรณ์ออกมาซึ่งท่านต้องหมั่นทบทวนให้คล่องก็จะเกิดความชำนาญในการพยากรณ์มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ สิ่งที่ต้องระวังสำหรับมือใหม่ที่เริ่มหัดอ่านคำพยากรณ์ก็คือความสับสนในเรื่องของภพและเส้นทางของดาวที่ผู้อ่านต้องเดินตามดาวนั้นๆไป ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างให้ท่านผู้สนใจได้ทราบเป็นการป้องกันการสับสนในช่วงเริ่มต้นการฝึกพยากรณ์ใหม่ๆเช่นในตัวอย่างที่ห้าเปรียบเทียบกับตัวอย่างที่หกนะครับ ในตัวอย่างที่ห้าจากดวงชะตาเราก็จะเห็นว่าเจ้าชะตามีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุมมีราหูหรือว่าเลขแปดไทยเป็นดาวตนุรักษ์ มีดาวพฤหัสบดีหรือเลขห้านะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและเจ้าเรือนลาภะ แต่ดาวพฤหัสบดีไปสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพพันธุ ถ้าท่านอ่านตามหลักการเดินตามดาวก็จะได้โครงสร้างว่ากดุมภะพันธุ ซึ่งท่านสามารถพยากรณ์ออกมาแบบง่ายๆว่า เจ้าชะตาก็จะมีโอกาสที่จะมีรายได้จากหมู่ญาติพี่น้องหรือทำเงินได้จากวงศาคณาญาติของตนเองนั่นเอง คราวนี้เราลองมาพิจารณาตัวอย่างที่หกเปรียบเทียบกัน ก็จะเห็นว่าในดวงชะตานี้มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุมเช่นกัน มีดาว ศุกร์หรือเลขหกไทยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนสุภะแต่ดาวศุกร์ไปสถิตอยู่ที่ราศีมีนซึ่งเป็นภพกระดุมพระของเจ้าชะตา สามารถอ่านตามหลักการเดินตามดาวเป็นโครงสร้างว่าพันธุกระดุมพระ และท่านสามารถพยากรณ์แบบง่ายๆได้ว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะเสียเงินให้กับญาติพี่น้องของท่านเอง หรือกล่าวตรงๆได้ว่าญาติพี่น้องวงศาคณาญาติของเจ้าชะตาจะมาขอเงินจากเจ้าชะตาไปใช้หรือว่าเขามีกิจกรรมที่จะแสวงหารายได้จากตัวของเจ้าชะตานี้ ที่ยกตัวอย่างที่ห้าและตัวอย่างที่หกมาเปรียบเทียบให้เห็นเพราะในช่วงแรกๆที่ท่านเริ่มศึกษาโหราศาสตร์บางครั้งท่านก็จะสับสนเมื่ออ่านโครงสร้างว่ากระดุมพระพันธุ ก็พยากรณ์ออกมาได้ไม่ยากว่าจะมีรายได้จากญาติพี่น้องแต่เมื่ออ่านโครงสร้างอีกดวงชะตาหนึ่งว่าพันธุกระดุมพระ ท่านก็จะพยากรณ์ว่าญาติพี่น้องจะเอารายได้มาให้ คล้ายๆกันไหมครับกระดุมพระพันธุกับพันธุกระดุมพระ ถ้าท่านอ่านในลักษณะนี้ก็มีความหมายเดียวกันก็คือ เจ้าชะตาทั้งสองได้เงินจากญาติพี่น้อง แต่ในความเป็นจริงท่าน ควรจะแทนที่คำพยากรณ์ว่า ญาติพี่น้องนะครับหมายถึงว่าโครงสร้างอันที่สองนะครับพันธุกระดุมพระจริงๆก็คือญาติพี่น้องจะเอารายได้ท่านไป ท่านจึงต้องระมัดระวังการพยากรณ์ให้ดีสิ่งที่สำคัญคือต้องหมั่นทบทวนความรู้ในตอนที่ผ่านๆมาให้แม่นยำ แล้วท่านจะสามารถพยากรณ์ดวงชะตาได้ถูกต้องแม่นยำยิ่งขึ้น จากตัวอย่างการพยากรณ์ทั้งหมดที่ยกมาในตอนนี้ส่วนใหญ่ยังเป็นการใช้รูปแบบการพยากรณ์แบบผสมภพ ซึ่งยังมีรูปแบบอีกแบบหนึ่งที่เคยกล่าวมาแล้วข้างต้นคือรูปแบบผสมดาวที่จะช่วยให้ท่านที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทย สามารถใช้เป็นเครื่องมือช่วยให้ ท่านที่สนใจสามารถพยากรณ์ดวงชะตาได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกว้างขวางมากขึ้นและครอบคลุมเรื่องต่างๆที่เจ้าชะตาอยากทราบ ได้อย่างแม่นยำนอกจากนี้ยังมีเทคนิคการอ่านดาวด้วยรูปแบบต่างๆอีกมากมายเช่น เรื่องของดาวตนุเกษตรเรื่องของดาวอนุเกษตรเรื่องของดาวองค์เกณฑ์เรื่องดาวพินทุบาท และเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะช่วยให้ท่าน ที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยสามารถนำไปใช้ในการพยากรณ์ดวงชะตาให้ลึกซึ้งถูกต้องแม่นยำมากขึ้น ท่านที่สนใจในด้านโหราศาสตร์ไทยสามารถติดตามศึกษาเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยได้ที่รายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรทางช่องสาระสำราญซึ่งจะถ่ายทอด ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ไทยให้กับท่านที่สนใจ ในแบบที่จะทำให้ท่านได้รู้จักรู้จริงและรู้แจ้งในด้านโหราศาสตร์ไทย แต่ที่สำคัญนะครับคือ ทุกท่าน ผมคงต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าต้องหมั่นทบทวนจากบทเรียนในตอนที่ผ่านๆมาให้สม่ำเสมอ ท่านก็จะสามารถ พยากรณ์ เรื่องราวต่างๆในดวงชะตาได้อย่างแคล่วคล่องแม่นยำและลึกซึ้ง ดังสุภาษิตอังกฤษที่กล่าวไว้ว่า practice make perfect หรือ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะได้ยิน คนไทยที่ประสบความสำเร็จก็จะพูดถึงว่าหากเราอยากจะประสบความสำเร็จ ก็มีหนทางเดียวนะครับคือซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมซ้อมซ้อมนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ